มาพระจันทร์มืดนะครับบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่ easy มากๆนะครับคิวแรกโดดสองชั้น นะครับง่ายปะ ง่ายไม่มีอะไรแล้วโดดสองชั้นเฉย skill สองนะครับคุณสามารถควักครัวซองออกมาจากอกแล้วก็ปาได้เลย ปาครัวซองแรงมากนะครับ อ่าผมลืมไป skill ยิงปกติเนี่ยเห็นปะ เราจะเป็นการปาเอ่อครัวซองเล็กๆออกไปสามอันนะครับที่สามารถชิ่งได้ นะครับเราก็ไล่ยิงมันแค่นี้นะฮะ ยิงมันเหมือนประดุจว่ามันฆ่าพ่อเรามา เราก็ไล่ปาไปนะครับต่อไปเป็น skill shift นะครับเอาไว้ล่อนโดดสูงแล้วล่อนแค่นั้นเลย นะครับล่อนเหมือนเราเออสวมครัวซองนะครับแม่งโคตรเหมือนครัวซองเลยดูผ้าคลุมมันดิ นะครับต่อมา <laughs> เหมือนครัวซองหมดเลยกันความเท่ นะครับต่อมา skill E นะครับวางหลุมศพไว้เออมันเรียกว่าอะไรสักอย่างนะแล้วก็ปาไปนะครับมันจะดูด เอ่อดูดการโจมตีของเรานะครับไปหาโดยอัตโนมัติเห็นปะ อ่าเนี่ยปะ เราผมแค่ปาตรงเสาเนี่ยมันก็ดูดอัตโนมัติเลย นะฮะนี่ นี่ครับเอามา combo กับอันนี้ได้ครัวซองใหญ่ มันสามารถ combo กับครัวซองใหญ่ได้ นะครับสุดท้าย skill F นะครับเอาไว้ ดึงหุ่นปีนไป นะฮะอย่างกับทอมครูซ อ่ะไปไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมเปิดให้มันเอ่อไม่มี cooldown นะมันเลยใช้ได้เยอะ นะครับต่อมาสุดท้ายนะครับ เรียกข้าว่านายไม่ใช่เออมันคือ เนี่ย ดูแล้วกัน ulti ก็คือ ต้องให้ศัตรูอยู่ในวงนะฮะถ้าศัตรูไม่อยู่ในวงก็คือมันจะไม่โดน damage นะปะอ่าผมแค่นี้นะแค่สองตัวตัวนี้ก็จะไม่โดน นะครับง่ายๆเลยแค่นี้จบแล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องเล่นระยะเข้าไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราไม่มี skill หนี มีอันเดียวแค่นี้ นะครับไอ้ยิงสลิงโง่ๆน่ะปึ๊บแค่นี้ ซึ่ง ผมว่า ถ้าเราเจอ ดี พี เอส หรือเจอแทงที่มันมี skill ไล่เนี่ย หนี step เดียวไม่ใช่ทางออกที่ดีฮะผมว่าอันเนี้ยเอาไว้ใช้หนีดีกว่าเราแค่เล่นระยะแบบระยะกลางก็พอ นะครับนี่เห็นปะแค่นี้ก็แรงแล้วเอาเลยเยอะแยะ เออไปเดี๋ยวไปดู gameplay ดีกว่า อันนี้บอกนะฮะเล่นระยะไว้นะฮะอย่าไปซีเรียส ซีเรียสอย่างเดียวเลยคือ ได้ยินเสียงเท้าน่าจะคิดไปเอง นะครับ ละลายแท้งไปนะครับไม่เป็นไรไป แท้งจะตายละ เล่นระยะแล้วก็ดันดันไป แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใคร เข้าหาตัวแทงเลย ติดอะไรเต็มแล้วนะฮะ ใช่อ๋อ ล้างพื้นที่นะครับ เห็นปะ ไม่มีอะไรยาก ปาปาไป ทำไมเราไม่ได้ทีว่าไซส์เนี่ย มันยากอะไรขนาดนั้นนะพี่ชาย จริงๆมันต้องมีคนไปลวงซับนะ แต่ผมแค่จะแบบว่าสาธิตการแบบว่ายืนให้ดู นะครับ ยืนประมาณนี้แหละเล่นง่ายดี นะฮะ เอ่อถ้ามันรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน นะครับเราแค่เปลี่ยนมุมก็ได้ นะฮะ อ่ามันเปิดอันติเนาะแล้วก็ ถอยกลับมานะครับแพ้ไฟไม่เป็นไรนะครับ reset ใหม่ เกมพวกนี้อย่าซีเรียสนะครับรอผลครบแล้วค่อยไฟใหม่ อุ้ยภาษาไทยซะด้วย อุ้ยภาษาไทยเลย <laughs> อะไรพนิโย นะครับ เพื่อนจะตายก็ช่วยเพื่อนนะฮะแล้วก็ไม่มีใครฮิวผมเลย นะครับเกมดีมีคุณภาพอีกแล้ว เอ่อตอนนี้ดูเหมือนว่าเราเข้าสายไม่ได้นะไม่มีแทงเข้าให้ ที่ผมอยากไปลวงนะแต่แม่ ที่เรามันต้องแบบอยู่ข้างหน้าว่ะ เก็บตีแล้วกัน นะครับ อ่าจังหวะนะครับไม่ต้องรีบ เอ่อ เอ่อไม่ใช้แล้วกัน เห็นปะง่ายปะ ง่ายนิดเดียวนะครับแค่หาจังหวะเข้า นะครับอ่ามันเยอะไปละ เราควรจะถอยโอเค นะครับ อันตินะครับอ่าใช้ได้ใช้เลย นะครับไม่ต้องไปแช่ไว้ ให้แบบว่าเก็บสามเก็บห้าอะไรอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเอาอันติมาใช้เก็บหนึ่งเก็บสองอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไล่เก็บให้มันเป็นลูปไปเรื่อยๆเดี๋ยวอันติเราก็เต็มฮะไม่ต้อง เก็บไปใช้แบบขนาดนั้น หรือนอกจากคุณจะแบบว่าเอาไว้ทำที่ ซึ่งผมก็มีจังหวะนะ ต้องดูว่าเรา สู้มันได้ขนาดไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งกลุ่มเลยนะผมดูทรงละ อุ้ยปาดไม่โดน เออนี่ครับไปกับบรีนะฮะ ไม่ได้ซีเรียส ตายหมดอยู่แล้วหนึ่งห้านี่เป็นอะไรที่สู้ไม่ได้แน่นอน นะแค่หนีมาไม่ต้องไปแบบว่า ไปตะตอดปุ๊บแล้วก็ถอยหลังถอยหลังนะฮะ เกมนี้มันเน้นแบบหกหกเนาะ นะฮะ ที่คนเราชอบลืมตัวไง ลืมมองเพื่อนนะครับการมองเพื่อนเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ
Don't mind me. I'm just
เพื่อนตายหมดเราไล่ยิงต่อก็ใช่เรื่อง หากายล่างแล้ว เดี๋ยวเพื่อน แต่ป้า damage แรงมาก
Judge, jury,
ulti ใครปะ
Needed that, thanks.
อ๋อ ulti มันเนี่ยไม่เป็นไร เฮ้ย แม่งจะนั่นแล้วนี่ อ่าโอเคเพื่อนเราสวยอยู่ นะครับยื้อได้อีก fight หนึ่ง ผมจะเก็บ ulti ไว้ใช้อีก fight นะฮะ
Done, my son.
หลังเสาเหรอหลังเสา <laughs> เสามันแตกได้พ่อหนุ่ม
Okay, admit it. You need me.
นี่รอนะครับ high ground high ground สำหรับตัวนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะ แต่ว่า high ground ด่านนี้มันค่อนข้าง bad ไปหน่อย หามุมที่มัน โอ้โหแม่งโดดขึ้นไม่ได้อีกตรงนี้
Battlefield medicine. Your powers are mine and dangerous! Again! The moon!
ใส่มาตรงนี้แหละโอเคครับเคาน์เตอร์ติดได้ก็พอแล้ว โอเคสวยมากเพื่อนเราช่วยเออฮิวหายไปไหนเว้ยฮิวตายไปแล้ว โอเคนะครับแค่นี้ พยายามเล่นแล้วรู้ตำแหน่งตัวเองฮะว่าเราควรอยู่ใน position ไหน